สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Idol Paradise
พามพามพามโยโยโยสวัสดีครับคุณผู้ชม Idol Paradise Special กลับมาอีกแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ได้เห็นความสามารถที่หลากหลายของสาวๆกันไปแล้ว แต่ละคนบอกเลยว่าดุเด็ดเผ็ดมันแซ่บไม่แพ้กันเลยจ้า งั้นเราไปแอบคุยกับน้องๆกันดีกว่า ว่าหลังลงจากเวทีแล้ว ความรู้สึกสดๆร้อนๆเป็นไงกันบ้าง
ดีใจมากค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่คอยเชียร์ค่ะ หนูตื่นเต้นมากค่ะ แล้วแบบในห้องมันหนาวมากแล้วแบบแข็งไปหมดเลย แต่ว่าก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ
คุณพ่อดูท่าจะลุ้นสุดๆไปเลยใช่ไหมครับ
ลุ้นกี่แต่กี่แต่เลยครับผมสุดยอดเลยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อลุ้นเบอร์นั้นเลยเหรอ คุณแม่ล่ะครับเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นค่ะลุ้นค่ะ ก็รู้สึกว่าเขาทำได้ดี แต่ก็แอบลุ้นตื่นเต้นมากค่ะ
มาในส่วนของพี่ชายน้องลิลลี่กันบ้างครับ
ตื่นตื่นเต้นเหมือนประกวดแทนเลยครับ จะให้กำลังใจเต็มที่ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับคุณแม่
คนภูมิใจเลยอะ ภูมิใจรักค่ะลูก
อืม แม่ลูกคู่นี้น่ารักจังเลยครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ คือหนาวไปหมดตัวสั่นเป็นลูกนกไปหมดเลยค่ะ แล้วก็พอเราได้ขึ้นไปแสดงก็คือทุกอย่างองค์ลงก็คือลืมทุกอย่างหมดเลยค่ะ แล้วก็มากดดันใหม่ตอนจะประกาศผลค่ะ แต่พอมีชื่อหนูอยู่หนึ่งในนั้นหนูก็แบบ <laughs> ทุกอย่างคือโล่งแล้วก็แบบว่าความหวังเราจะเป็นจริงแล้วค่ะ ก็จะสู้ต่อไปไม่ท้อค่ะ
ว้าว สวัสดีครับน้องพิมพ์ เป็นยังไงบ้างเพิ่งลงจากเวทีเลย
ตื่นเต้นแบบตื่นเต้นมากจนแบบรอแบบนานมากแล้วก็แบบเพื่อนๆก็มาเล่าให้ฟังว่าแบบเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้แล้วหนูก็คิดไปไกลเลยกดดันมากเลยค่ะ แต่พอแบบได้ขึ้นไปบนเวทีแล้วก็แบบความกดดันก็หายไปหมดเลย
ไม่ธรรมดาเลยจริงๆสำหรับสาวน้อยคนนี้ มาถึงอีกหนึ่งสาวน้อยของเราบ้าง น้องเบนน้องเบนเป็นยังไงบ้างคะ
เอาจริงยังขาสั่นอยู่เลย <laughs> คือหนูเป็นคนแบบตื่นเวทีมาก แต่ว่าเมื่อกี้ก็ทำเต็มที่แล้ว
ได้ข่าวว่าพี่ป๊อปกับพี่ฮั่นแอบรู้จักน้องเบนและเคยเห็นน้องเบนมาก่อน สุดยอดไปเลยครับ
เขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวเขาเคยเห็นหนูตามแบบคลิปที่ถ่ายกับน้องแอลลี่แบบแล้วเขาก็จำได้ว่าหนูอะอยู่ฝั่งขวา
กล้าจริงๆ ไม่กล้าจริงๆ ทุกครั้งที่ฉันเจอเธอ ฉันนั้นไม่กล้าจริงๆ
รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นแบบไม่คิดว่าแบบแบบชีวิตแดนเซอร์ที่แบบอยู่ตัวเล็กๆรีบๆข้างๆแบบศิลปินตัวจริงจะแบบแบบมีคนมาเห็นมีคนมาสนใจ
เย้ เป็นยังไงบ้างคะน้องแคนดี้
ดีใจมากเลยค่ะผ่านเข้ารอบแล้วอะ
ไหนๆเมาส์หน่อยสิ เกิดอะไรขึ้นบนเวที
ตอนนั้นนะคะ <laughs> หนูทำตัวไม่ถูกเลยก่อนที่จะประกาศใช่ไหมหนูแบบมือเท้าสั่นแบบเก่งไปหมดเลยแล้วก็ปากหนูก็
เดี๋ยวจะสั่นอะไรเบอร์นั้นจ้ะน้องแคนดี้
แบบเนี้ยเลยอะ คือแล้วเขาบอกว่าผ่านเข้ารอบแคนดี้และแพม ใจแบบไม่รู้จะพูดยังไงแบบดีใจมากเลยต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจแล้วก็ให้โอกาสหนูได้ก้าวสู่ขั้นต่อไปค่ะจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังเลย
น้องแพรวเป็นไงบ้างครับ
ข้างในแอร์เย็นมากคือหนู warm เท่าไหร่มันก็ไม่ร้อน
ดูท่าแล้วสตูพี่จะหนาวจริงๆนะครับเนี่ย
สตูมึงก็แอร์มึงตังเหลือกันเหรอ
แล้วพี่ๆกรรมการเขาคอมเมนต์ว่ายังไงบ้างครับ
พี่ฮั่นนะคะก็คอมเมนต์ว่าให้หนูแบบไปซ้อมเรื่องมือเยอะๆให้มันแข็งแรงค่ะ แล้วก็พี่ป๊อปนะคะบอกว่าถ้าหนูโตไปหนูอาจจะแบบเป็นคนที่น่ากลัวคนหนึ่งเลยค่ะถ้าแบบหนูไปฝึกร้องฝึกเต้นมาอีกนิดนึงค่ะ
ตื่นเต้นมากค่ะ ตอนประกาศผลยิ่งตื่นเต้นใจแบบ ปุ๊บใจหลุดออกมาจากตรงอก
แหม ถ้าเสียงหัวใจของน้องน้ำขิงจะเต้นแรงเบอร์นี้ พี่ว่าปรึกษาหมอไหมจ๊ะ น้องเนเน่วันนี้เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ
ขึ้นร้องเพลงผิด
อืมแล้วพี่ๆกรรมการเขาแนะนำว่ายังไงกันบ้างครับ
ก็ให้ฝึกต่อไป ดีแล้ว
ยังไงก็ขอให้น้องเนเน่ทำตามความฝันต่อไปนะครับ คุณพ่อครับ อยากบอกอะไรกับลูกสาวคนนี้บ้างครับ
น้องก็ทำดีที่สุดแล้วครับ ก็ผลมันก็ ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติครับ
และอีกหนึ่งสาวน้อยตัวเล็กของเรา น้องพรีมเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ไม่ใช่หนู
อ้าวสังงั้น อย่าลืมติดตามชมรายการ Idol Paradise ทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีห้ามพลาดกันนะจ๊ะ คุณผู้ชม